อ้าว กินขาวพี่น้อง สวัสดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ ยังก่อยเนื้ออยู่ แกงหน่อมือ
ก้อยเนื้อ
อันผักใส่กระป๋อไว้เข้าตู้เย็นมันจะบ่อันนั้นมะเขือมันจะบ่เหี่ยว ใส่กระป๋อเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาเอาไว้นอกนั้น เฮาไว้ใส่ถุงดอกถุงยาง อยากเป็นแนวใหม่ต่างๆบ่ดีบ่ค่อยมีแต่มักใส่นี่ให้บ่กินได้หลายมื้อแต่เมื่อวานนี้มื้อซืนน่ะ เก็บผักเก็บไว้แต่เมื่อวานน่ะมื้อซืนเนาะ
อืม
เนาะ
กุ้มดนเลยพ่อแม่พี่น้อง
กลุ่มโดนกันใส่นี่นะอัดฝา
แต่เฮาใส่กระป๋อเอาเข้าตู้เย็นเมียน
อัดฝามันดีๆ คันพี่น้องกินน่ะเอาใส่ถุงเข้าตู้ยาม เน่าเบิดผักนี่ได้ ต้อง เอาใส่อันกระเป๋าบ่ค่อยมักใส่กระเป๋าไว้ คันผู้นั้นอยากกินโดน
อ่ะกิน
กินไปโดนบ่กินนำบ่ตุ
บ่
สิไปดงหมอมื้อนี้
มื้อนี้สิไปดงหมอพ่อแม่พี่น้อง
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ ไปหาหมอ
มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
หาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้กินข้าวตุน
ติดตามพ่อแม่พี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละ ลาวต่างแดนพ่อแม่พี่น้อง ก้อยซี้นแกงหน่อไม้คือเก่า มะเขือผักกาด
เครือรุ่นนี้อยากสิแก่ๆหน่อยหนึ่งเนาะ เนาะ
อืม
คือบ่เครือเขาบ่อยู่สู่เก็บ
แก่ก็กินแล้วมันสิเป็นหยัง
บ่แล้วมันก็บ่แซ่บบ่ได้กินในมัน
อ่ะในมันกินได้
โน กินได้มันสิเป็นสายติ่ง
<laughs>
อันนี้ จะบ่ฮู้ว่านี่
เอาไปกิน
เป็นสายติ่งนะกินได้มะเขือแก่
มันมัน
มันบ่เปื่อย
เกิดกับขึ้นบุคคลอันนั้น
นี่จนแดงพี่น้อง ชื่อมะเขือ
มะเขือนี่จะต้องเบิ่ง
แก่ไว้
เบิ่งตามันมันอันนี้มันห่างแล้วมันแก่ คือแบบนี้
กัด
แก่แก่ตัวนี้แก่
กัดเบิ่งดู
อ๋อตัวนี้อ่อนเราบ่แม่นบ่เชื่อเฮา
แม่นบ่
เออเบิ่งควันมัน
ควันชันนี่ข้อยว่ามันสิแก่
เออ นั่นเด้เห็นบ่ เห็นบ่
ก็แก่คือกัน
<laughs> แก่แล้วเอามาอยู่
ควันสั่น
<laughs> ถือมาอยู่บ่ได้แก่
ควันสั่นนะมันสิแก่มันสินั่น อันเป็นหยังเรานั่งซื่อๆเรานั่งซื่อๆเราบ่ได้กินแล้วเราสิไปหาหมอกวดเลือดยันเลือดลายพี่น้อง
แต่หลายก็บ่เป็นหยังนะพ่อแม่พี่น้องขึ้นฮอดสองร้อยปลายก็มีเนาะ
แม่น
ก็ยังบ่เป็นหยัง
หมอเขามีกำหนด
อืม แต่ว่าหมอเขามีกำหนด
หมอเขาไว้กายร้อยปลายเชื่อจะสองร้อยปลายกันก็เขาบ่ให้หมอเพิ่มยา
จะเป็นหยังกินน้อยๆมันก็ขึ้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่มยา
แต่แต่ว่าบ่เป็นหยังเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดการได้สบายเนาะ
กินข้าวพี่น้อง
อืม
เออล่ะ
เออตัวนี้อ่อนนี่เบิ่งเบิ่งสิ
บ่มีตัวอ่อนดอก
นี่ๆตัวนี้อ่อนนี่ลองเบิ่งไหมกัดเบิ่งตัวนี้
บ่อ่อน
อ่อนลองอันนี้มัน
กินได้แอะ
ขาวแหละอ่อน
นั่งได้แอะเครือเก่ามานั่งเป็นหมู่ซื่อๆบ่ได้กินกันนะให้กำลังใจเว้ยมานั่งให้กำลังใจบ่
Yes แต่ก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องตื่นมาตื่นเช้าก็ได้กินเช้านะเพราะว่าไปการเด้มื้อนี้สิไปหาด็อกเตอร์แล้วก็บ่ได้กินกินก็ย้านมันขึ้นหลายในเลือดนั่นนะ
เขาสิตรวจเลือดอีก
อืมเพราะว่าไปเขาก็ตรวจเลือดเฮามันขึ้นหน่อยหลายส่ำใดโอ้ยเป็นนี่ก็ลำลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบื่อนำไปหาหมอ
ไปใช่เลยสิบ่ได้หาหมอ
อืม
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
ส่วนหลายก็บ่อยากมักไปโรงหมออะไรก็น้อยนี่บ่จำเป็นแท้ๆบ่ไปเลยแต่มันเป็นมันมันเบื่อๆนะบ่อยากไปใกล้นะเห็นไปใกล้มันก็มีโรคพยาธินั่นนะใครจะอยู่ไกลนี่อยู่ไกลเฮาบ่มักไปมักหยัง
เป็นหยังก็ตายโลดติ
ก็อืมตายโลด
<laughs>
<coughs> มันจะง่าย พวกไปสำบายหั่นนอนไปเลยในคนบุญเลยพ่อแม่พี่น้องเป็นบ่ทรมาน นอนไปเลยนะคนบุญเลยบ่แม่นคนบาปไปเด้อ
บ่เว้าเรื่องตายแล้วผู้เฒ่าเอากินข้าวบ่
บ่บ่พื้นว่ะ
กินข้าวบ่แซ่บ
ก็บ่เป็นหยังเว้าให้พี่ให้น้องฟังซื่อๆพยาธิมันเกิดกันเกิดขึ้นกับทุกคนเบิดทุกคนน่ะเฒ่าแก่มาเป็นเบิดนั่นน่ะบ่ว่าเจ้าว่าข้อยเห็นระวังความอยู่ความกินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องหนึ่งมาคนเป็นหลายนี่โอ้น้ำพาบน้ำหยังนี่พยายามงดพ่อแม่พี่น้องกินน้ำได้หลายก็ดีอืม
กินข้าวติบัดนี้นะ เออกินข้าวกินข้าวนี่ล่ะเพราะเรื่องเจ็บเป็นบ่อยากกินข้าวบ่แซ่บ
กิน เราก็เว้าให้เพิ่นฟังโอ้เพิ่นบ่ทันได้เป็นก็เพิ่นระมัดระวังน้ำพาดน้ำหยังก็เฮาบ่ต้องกินหลายโดนๆก็กินเทื่อหนึ่งแต่ก่อนขน้อยกินคือน้ำน้ำเป๊ปซี่อันมันเป็นขวดน่ะนะขายแต่ก็ยกเลยบ่ได้กินข้าวเฮ็ดเวียกก็กินน้ำแล้วก็แล้วกินข้าวไปแล้วมันมีแฮงไต่เบิดกระตนกระโตนี่ของหวานน่ะนะ
แต่ก็บ่เคยกินน้ำผักจักเทื่อ
โอ้ยเคยกินแล้วบ่อันนี้กินกินทำงานนี่
กินหลายบ่ได้กินแบบนั้น
มันกินหลายนี่แหละ
ข้อยขายอยู่บ้านข้อยก็บ่ได้กินน้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่อันสไปร์นี่ข้อยก็ขายอยู่น้ำผัก
แต่อยู่บ้านเขาก็บ่ได้สู้กินนะมากินอยู่ในเมืองนอกนะ
ก็บ่ได้กิน
กินข้าวคือว่ามันมีแฮงโลดกอกน้ำหวานเข้าไปนะ
เจ้าแซ่บเด้อ
เฮ็ดเวียกเมื่อยก็
แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็แบ่งเอามาอุ่นกินเพราะว่า เอาออกมาอุ่นได้กินบ่เบิดมันสิเน่า
กินคนเดียว
กินคนเดียว <laughs> ผัวก็บ่ได้กินนำเด้จ้ะ กูได้ไปก็สามโมงพุ่นเด้อพี่น้อง
หนึ่งโมงก็ไปนะสองโมงเนาะสองโมงไป
สองโมงก็ไปแล้วมันอยู่ต่างเมือง
เพื่อคอยรถ คอยคอยขับรถขับลางไปพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้อยู่ในเมืองนี้ในหมออัน อันเดือดบานนี่อยู่ต่างเมือง ไปเป็นเกือบ สี่สิบห้านาทีพุ่นแหละเนาะ
อืมเป็นแดนซ่ากัน ก็ชั่วโมง
ไปเพื่อไปถามหมออีก ในเมืองนี่มีอยู่ด็อกเตอร์เพียงไม่ดีแต่ว่าเขาบ่เป็น เรื่องอัน ยาสั่งยาให้เขากิน ผู้สั่งยาก็คือหมอ เดือดร้อนโดยเฉพาะ
ลำบากเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ย
ช่วงคือบ่ช่วงคือแล้วเป็นพยาธิบ่พี่น้อง
ไปใส่ อืมหน้าตาบ่ซุ่มสิเป็นคือเขาเว้านะ หน้าตาแดงหุ่น
นายนายซุปเปอร์ไวเซอร์ยังบ่เชื่อ ว่าเราเป็นเดือดร้อนมาแล้วตัวเอาแล้วไปห้องน้ำ แต่จริงบ่แม่นความจริง
เขามีหนังสือเด้ หนังสือจากด็อกเตอร์นะ
เขาบ่ได้ไปกวด
บ่แม่นแต่คนเฮาดอกเป็นพ่อแม่พี่น้องหลายชนชาติชนเผ่าอเมริกาเขาก็เป็นคือกัน
หมอ โอ้กินข้าวมื้อนี้คือแซ่บแท้
ไปครั้งแรกนะว่ามีแต่กูบ่เป็นเบาหวานนี่คิดผู้เดียว
คืน คืนนี้ก็กินหยังก็กินข้าวเจ้าเนาะ
อ้าวก็เว้าจบก่อนติ
ก็ต้องจบ
คิดได้ เขียนว่าเขียนเขียนได้ซักยานะว่า คือจะฆ่าตัวตายว่ะ อยู่ไปก็ทรมานเลยแต่ก่อนน่ะนะคิด มันมาคิดบัดไปเห็นเออบ่แม่นเป็นแต่กูวะกูก็สู้ไปคือกันว่าบัดนี้วะ คิดน้อยใจเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เคยเป็นนะนะ
มื้อนี้อากาศข้างนอกแดดแหละ หนาวบ่บ่ลมเนาะ
หนาวหนาวอยู่ข้างบ่แห้ง
บ่ลมนะ
ลมอยู่ บ่แห้ง
มะเขือนี่ขน้อยมากได้
มักก็ต้องปลูกหลายๆ
ปลูกคุปีมันหาบ่เป็นหลาย
ปลูกก็บ่ได้บริบัติมันปลูกไปตามมีตามเกิดบ่ได้สนใจกับมันตั้งแต่หญ้าท่วมหญ้าหยังมันก็บ่งามนะ กระต้นกับปลองปองปอยนะ
ได้ได้สิปลูกตัวบ่บ่มีหญ้าอันเอาพะยาง ห้องไว้เด้อพี่น้องปีนี้ สิปลูกนั่นน่ะบักพริกกับบักเขือน่ะ เพราะมะเขือนี่มันมีประโยชน์หลายอย่าง มันกินโดน ลวกไว้จนแข็ง หรือบ่ลวกก็ได้
จักดิบนี่บ่ได้เอาไว้จักเทื่อกินเฮาลวกนี่
อ่าสิลองเอาไว้อยู่
เฮาเอามาไว้ลวกกินยามหนาวพ่อแม่พี่น้อง แซ่บบ่บ่กินหลาย
บ่ทันได้หลาย อ่า
<laughs>
มาพี่น้อง กินได้เด้อเฮาบ่ได้เป็นพยาธิเด้อ
ผักกาดนี่ก็โอ้ยอยู่นอกนี่บ่งามๆพ่อแม่พี่น้องทนซิโนเด้อ เบิ่งซิโนตกดำใดดำหนึ่งบ่มีตาย ผักกาดธรรมศาสตร์หว่านไว้หว่านในมันเมียนเนาะ คิดยามหนาวก็เกิดขึ้น
ของกินนี่เฮ็ดไว้เต็มตู้อยู่ตลอด
ก็พอ ก็พอได้กิน
เพื่อนยังมื้อใดขี้ขลาดก็เอามา กินเก่ามากินบ่แม่นเก่าเอาเป็นกับเป็นกับไว้นะพี่น้อง
แกงไม่ใช่กับเมียน ลาบก็คือกันใส่กระเป๋าเมียน
บ่แม่นอันเก่าเด้อพี่น้องบ่แม่นเงินกินนะ อันใหม่
แต่วันธรรมธรรมดาบ่มีเวลาเนาะ
เฮ็ดงานมันเมื่อยมื้อใดเมื่อยก็บ่ได้
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องทำงานเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกบ่ว่าอยู่ไส เพิ่นก็ฮู้ดีเรื่องทำงานเรื่องคนเฮ็ดเวียกทำงาน มันบ่มีเวลาอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดในโรงจักรโรงงานบ่มีเวลาอีหลีเด้ คือเดียวกับพ่อแม่พี่น้องมาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ ก็แนวนั้นแหละคนไทยเพิ่นก็ทำงานที่กัน ก็ยากเวลา ได้ลูกได้ผัวก็ได้ในโรงจักรโรงงาน
บางคนก็บ่มีเวลาจังว่า
เออบางคนก็บ่ได้ฮอดผัวก็มี
มีเวลาไปหาผัว
เออ ก็แม่นนี่แม่นความจริงพ่อแม่พี่น้อง
เป็นกันโรงงานนี่
อืมบางเทื่อก็ได้กันในโรงงานก็มี แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องแล้วแต่ ใส่แหน่เนาะ
อิ่มแล้วพี่น้อง พอละ
อืมเอา ขอบมุกขอบใจคติพี่น้อง
เบิ่งแกะบักสะดีเพิ่นเบิ่งก่อน แกะบักสะดีกินก่อน มึงดูบักสะดีแล้วงามบ่ บักสะลอย หนึ่งไม่กินนี่แน่เจ้าของอยาก กินตลอด งามอยู่ได้พี่น้อง อ่อนๆเบิ่งดูหน่อยนะตัวนี้แห้งงามใช้ในใหญ่อีกอุ่นนะมันเจ้านี่เดี๋ยวพี่น้องตัวน้อยๆมักจะลอยนะพี่น้องว่ามักจะดีดอกมักกะโคตรหน่อย
นะไว้กินนอกจอซะ
โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ตื่นเช้าบ่ได้วันจันทร์อยู่เออวันคานเนาะวันคานเนาะ
วันพุธ
เออวันพุธเนาะเออวันพุธมื้อนี้นะบ่ได้ไปการเพราะว่ามี appointment ไปหาหมอพาผัวไปหาหมอก่อน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อสิได้เห็นคลิปใหม่อันคันบ่กดกระดิ่งนี่สิบ่เห็นคลิปใหม่เด้อพี่น้องจะได้หายสาบสูญไปเลยโอเค อยู่ดีมีแฮงสุขใจโชคให้มาร่ำรวยสบายดี